I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
พวกที่มารับต่อนี่เขาก็อยู่อำเภอ
เป็นอำเภอเล็กๆตามหมู่บ้าน
เป็นอำเภอตาม นอก ตามหมู่บ้าน
เขาก็พอขายได้อยู่
เขาก็พอขายได้เพราะว่าเขาไม่เข้า คนซื้อไม่เข้ามา
FC เมื่อกี้ไปซื้อของที่ตลาดมานะ FC ก็เลย เจอร้านชานมไข่มุกนะครับ ก็เลย แวะซื้อแล้วก็เอามาให้ช่างนะฮะเพราะว่าตอนนี้ช่างทำได้ เร็วมากนะฮะไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวช่างนะฮะ พี่สงแม่บ้าน <laughs> เอามาแบ่งเพื่อนๆกัน นะครับ ครับผม ระวังเด้อระวัง โอเค พี่สงนะฮะแม่บ้านประจำ ทีม มาดูนะ FC ตอนนี้ถึงไหนแล้ว อ๋อพี่ทุยก็เริ่มฉาบหน้าต่อไปแล้วนะฮะเมื่อเช้า ฉาบตรงนี้ ตอนนี้กำลังฉาบหน้านี้ แล้วก็ ทีมพี่โดมนะฮะ ก็กำลังติดตั้งประตู ห้องของคุณแม่นี่ FC ประมาณนี้ แล้วก็เว้นช่องไว้ติดหน้าต่าง ตรงนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะ FC ที่ผมบอกว่า ผมว่าไม่เอาตรงกลางนะฮะ เอาให้มันเหลือพื้นที่อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า จะได้ มีพื้นที่ใช้สอยนะฮะ นี่ โอเค อันนี้ก็เป็นประตู ของครัวนะฮะประตูครัว ห้อง ของแม่แล้วนะฮะ ขึ้นผนังห้องของแม่แล้ว แล้วก็ เดี๋ยว FC ไปดูกันนะฮะ FC ไปดูเดี๋ยววันนี้ต้องไปสั่งปูนฉาบอีกนะฮะ เพราะว่าปูนฉาบหมดแล้ว พี่ทุยก็ รับหน้าที่ฉาบ นี่ห้องนี้ นี่ฮะ ห้องนี้ เริ่มฉาบแล้วนะฮะ ฉาบแล้ว แล้วก็มาห้องนี้ขึ้นก่อผนังเมื่อตอนช่วง สายๆนี้นะฮะ ตอนนี้พี่เวียกำลังประกอบวงกบอยู่ วงกบก็จะเป็นสีเดียวกับ ห้องนี้นะฮะเป็นสีเดียวอุ๊ย เป็นสีเดียวกัน ก็จะมีตัวครอบอยู่นะฮะมีตัวครอบเป็นสีเดียวกัน เดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้ก็เป็นห้องของแม่ ขึ้นผนังแล้ว ขึ้นผนังแล้วนะฮะก็จะมีหน้าต่างในแนวเดียวกันนะหน้าต่างในแนวเดียวกัน ปึ๊บเข้ามา ห้องก็ไซส์กระทัดรัดนะฮะไซส์ไม่ใหญ่มาก ผมบอกแม่อยู่ว่าแม่สองห้องเนี้ย ทำให้ห้องนอนห้องเนี้ยใหญ่ขึ้นไหมแกบอกว่าแกไม่เอานะแกเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าแกอยากได้ไซส์เล็กๆเพราะว่าพวกของพวกอะไรเราก็มีที่เก็บอยู่ ตรงห้องนี้ ไม่แน่ใจว่า FC เห็นหรือยังนะฮะด้านในนี้ก็กว้างอยู่นะเดินเข้ามาปุ๊บ ข้างๆก็เป็นแผงเสื้อผ้าได้ยาวเลย ก็ถือว่าตู้เสื้อผ้าได้นะฮะ ตรงนี้เนี่ย50 เซน แล้วก็ยาวไปเลยนะฮะยาวไปเลยแผงเสื้อผ้าหรือว่าจะเก็บพวก ของส่วนตัวส่วนมากก็จะของส่วนตัวเนี่ยแหละ พวกของต่างๆนะฮะของต่างๆนี่พอมองไปก็จะประมาณนี้ นะฮะประตูก็อยู่ตรงนี้ พ่อแม่บอกว่าถ้าเปิดประตูแล้วก็อยากให้มาอยู่ที่ปลายเตียงนะฮะ เข้ามาที่ปลายเตียงเตียงก็อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีห้องครัว ขึ้นแผงแล้วนะฮะขึ้นแผงแล้ว อันนี้ก็เป็นประตู เป็นหน้าต่าง นะเป็นหน้าต่างห้องนี้เนี่ย ลูกหลานคงไม่ได้มานอนบ่อยนะฮะ FC คงไม่ได้มานอนบ่อยบางทีแกอาจจะเอาเสื้อผ้ามาเก็บไว้ก็ได้นะฮะแกก็คงอยู่สองคนนั่นแหละ เนี่ยฮะแล้วก็ห้องนี้ แล้วก็ห้องแม่ ก็จะมีหน้าต่างมองเข้าไปแต่ว่าหน้าต่างเราไม่ได้เอาไว้รับลมนะฮะ เอาไว้ทำให้ห้องมันดูเหมือนเป็นห้องเดียวกันทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นห้องต่างๆมองเข้าไปคือห้องเดียวกัน แล้วก็ห้องครัว ตอนแรกก็มีห้องน้ำ แต่ที่เอาห้องน้ำออก เพราะว่ามันจะดูเล็กแม่บอกว่ามันเล็กไปก็เลยเอาออกเอาไว้ข้างนอก คืออยากให้ห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบว่า ใช้แบบเต็มที่นะเก็บของเต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลยก็เลยเป็นห้องใหญ่ไปเลยใช่ไหมชีต้า นี่ ก็ FC ก็ส่งข้อความมาด้วยความเป็นห่วงเนี่ยแหละว่าหน้าต่างเนี่ยในบ้าน คือมันรับลมไม่ได้ นะฮะแต่ผมก็มองว่าอยากให้ห้องต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน มันเชื่อมโยงกันถ้าเราปิดประตู จริงอยู่มันอาจจะมีม่านนะฮะมันมีม่าน แต่ถ้ามีหน้าต่างเปิดเนี่ย มันก็ทำให้ดูเหมือนว่า มันเป็นห้องเดียวกันนั่นแหละคือไอเดียหลักใน FC ไอเดียหลัก แต่ถ้าปิดต่างมันจะดูทึบไปนะฮะห้องนี้ก็จะดูมีแค่นี้ ใช่ไหม FC ถ้าไม่มีหน้าต่างห้องนี้ก็จะดูแค่นี้ แต่พอมีหน้าต่างปุ๊บอ่ะจริงๆแล้วมันก็คือห้องเดียวกันอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นนะฮะ มาก็พอดีจะเที่ยงพอดีนะฮะ วันนี้ก็มี FC ส่งข้อความมา บอกอยากให้พี่ทุยไปทำ บ้านให้อีกแล้วนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องถามพี่ทุยอีกรอบนึงไว้เสร็จงานก่อนวันนี้น่าจะเห็น หน้าต่างติดนะพี่เบียร์ เมื่อนี้เสียหน้าต่างติดบ่ น่าจะเห็นเนาะ พี่เบียร์บอกแล้วว่าน่าจะเห็นหน้าต่างปิดนะฮะ คลิปนี้ก็ เล่าเรื่องไอเดียหน้าต่างในบ้านให้ FC ฟังแล้วกันนะว่า คืออยากให้มันดูเหมือนเป็น ห้องเดียวกันทั้งหมดห้องใหญ่นะฮะ มองเข้าไปก็เห็นครัว มองเข้าไปก็เห็น ห้องนอนพ่อนะฮะเพราะแกคงอยู่กันสองคนนั่นแหละ แล้วก็มองเข้าไปก็คือเห็นห้องนี้นะฮะมองเข้าไปแต่ถ้ามันมีแต่ประตูเนี่ยเวลาปิดปุ๊บมันก็คือจบ แต่ถ้าเราเปิดเนี่ย FC มองดูเห็นไหมครับ มันก็จะดูเหมือนกับว่ามันอยู่ห้องเดียวกัน นะฮะมันอยู่ห้องเดียวกัน แต่เรามองเข้าไปก็คือมีแค่ตัวนี้กั้นนิดหน่อย อันนี้คือจุดประสงค์ของหน้าต่างที่ใส่ไปนะ FC ไม่ได้กะไว้รับลมอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็วัดระดับ ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวไปดูแม่ดีกว่า แม่เมื่อวานเนี่ยไปเก็บหมากกระบกมา แล้วก็ วันนี้ก็มา แกะ หมากกระบกนะฮะกะว่า จะคั่ววันนี้ หมากกระบอกพอเก็บมาปุ๊บ ผมก็ไม่คิดว่าแกจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องหมากกระบอกให้ผมฟังนะแกมีเรื่องเล่าแทบจะทุกอย่างเลยหมากสมอหมากกระบอก กระถินอะไรพวกเนี้ยเล่าถึงความยากลำบากในเมื่อก่อนของคนอีสาน อย่าบอกว่าอีสานทั้งหมดดีกว่าก็คืออีสานบ้านผมเนี่ยแหละก็คือบ้านแม่เมื่อก่อนมันจะมีความลำบากมาก FC ระบบชลประทานไม่มีระบบชลประทานไม่มี ต้นไม้กระถินต้น มะละกอต้นอะไรเงี้ยมีน้อยที่มากที่จะมีนะฮะ แม่ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็ เล่าถึงความลำบาก ในการไปขายในตอนเช้า ปกติแล้วเนี่ยคนอื่นเขาเก็บหมาก กระบอกเนี่ยเขาก็จะเก็บที่ใต้ต้นใช่ไหม FC แต่ทีนี้เนี่ยแม่แกบอกว่าแกไม่ได้เก็บที่ใต้ต้นไม้นะ แกไปเก็บกับวัว คือวัวเนี่ยจะไปเคี้ยว หมากกระบอกนะฮะไปอยู่แล้วเขาจะเคี้ยวเอื้อง พอเคี้ยวเอื้องเสร็จ ก็กลับมาที่คอก พอมาที่คอกเสร็จเขาก็จะคายออก แม่ก็ไปเก็บที่วัวคายออกนั่นแหละแล้วก็มาตากพอมาตากเสร็จแล้วก็ มาผ่าแล้วไปขายซึ่ง ชาวบ้านทั่วไปเขาก็เก็บจากวัวเมื่อก่อนเนี่ยก็เยอะนะ FC ก็มีคนไปรอถ้าไปคอกวัวสายเนี่ยก็คือ ยังไงอะถ้าไปสายก็ไม่ทันเพื่อนด้วยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะ FC หมากกระบอกที่แม่เก็บมา จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือมันตกแล้วทีนี้เนี่ย อาจจะเป็นด้วยว่าแถวนี้เนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้เก็บมาแปรรูปกันนะฮะ ก็เลยดู เก่าๆหน่อย แต่พอแม่ผ่าแล้วเนี่ย แล้วก็ ผ่าออกมาเนี่ย มันก็ดูสวยนะ FC ดูสวย เดี๋ยวผมพาไปดูที่ผ่าแล้ว เนี่ย FC อันนี้คือแกะแล้วนะฮะ แกะแล้ว แม่นั่งแกะอยู่เมื่อกี้นะฮะ แกะแล้ว ก็จะเป็นสีประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปคั่วหรือเปล่า เอาไปคั่วนะฮะ แต่ผมว่า แม่ไม่น่า อันนี้คือแม่ผ่าให้ดูนะ แต่ว่าผมว่าบางที ถ้ายังไม่ผ่าเนี่ย แล้วคั่วน่าจะดูดีกว่านี้นะ ผมว่านะ ไอเดียผมที่ผมเคยเห็น แต่แม่แกคงแกะไปด้วยแล้วก็ผ่าไปด้วย นี่ฮะ มันก็มีอันที่ไม่ผ่านะฮะ อันที่ไม่ผ่าก็มี นี่อย่างเงี้ย FC ไปเก็บมาเมื่อวานนี่เอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ FC มานั่ง เห็นแม่ทำตั้งแต่เช้านะ
จะจัดของให้ลูกค้า เพราะว่า ปล่อยของออกเพราะว่า สินค้าโละ
โลกถึงไหนแล้วแม่ตอนนี้
ไปเกือบครึ่งแล้ว ก็รอลูกค้าที่ ขาประจำที่เคยมาซื้อไปขายนั่นแหละ ก็จะแบ่งกันไปร้านละเล็กละน้อยไป
ทำไมไม่ให้เจ้าเดียวไปเลย
เจ้าเดียวกว่า
<laughs> แบ่งเบาภาระ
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 เพราะว่าให้ไปทุกร้านร้านละเล็กละน้อยไปนะ
เป็นร้านที่เคยคู่ค้ากันมาใช่ไหูม
ค่ค้ากันมาแบบว่าไม่ให้ ร้านเดียวต้องให้แบ่งให้คนละเล็กละน้อยไปคนละ แบ่งภาระไป ว่างั้นเถอะ
แบ่ง
ให้คนเดียวมันจะหนัก ก็ต้องแบ่งกันไปเนาะ
<laughs> แต่ว่าเราให้ในราคาพิเศษนะ FC
ในราคาแบบโอ้ดำมากเลย
แบบแทบจะแบบว่า ได้กำไรอ่ะเอาตรงๆได้กำไร
คนเอาไปขายนี่มั่นใจได้เลย
ครับ
เพราะว่ารู้ราคากันแล้วอยู่แล้วว่าอะไรราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าร้านส่งแต่นี่เราให้แบบ โละๆไปเลยนะรา
ลบไปเลย
คาดำมากเลย
ตอนนี้บ้านก็โล่งนะ FC โล่งมากเลย เป็นการ ได้เลิกขายในรอบตั้งแต่แม่ขายมานานตลอด 40 กว่าปีนะ
48 ปี
48 ปี
มันก็เหลือเวลาน้อยเต็มที่ก็อยากพักผ่อนว่างั้นเถอะ
ครับ
เพราะว่า ลูกๆสามคนก็ไม่สานต่อไปทำอย่างอื่น แม่ก็เลยจะ โละต่อ
มันมีเป็นร้านเขาเรียกว่า ร้านใหญ่ๆเป็นเหมือนห้างนะ FC มา
ห้างมาอยู่ใกล้มันก็เลย พวกที่มารับต่อนี่เขาก็อยู่อำเภอ
เป็นอำเภอเล็กๆตามหมู่บ้าน
เป็นอำเภอตาม ตามหมู่บ้าน
เขาก็พอขายได้อยู่
เขาก็พอขายได้ เพราะว่าเขาไม่เข้า คนซื้อไม่เข้ามา แต่เราอยู่ในเมืองมันอยู่ใกล้ใกล้ร้าน
ร้านติดเขาเลย
ร้าน ใกล้กันไม่ถึงกิโลนะ ประมาณ
ครับ
ครึ่งโลนี่ เขาก็ เปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย
ตามยุคสมัย
เราก็ไม่ได้ว่าเขาอะไรหรอกครับ FC มันเป็นยุคเศรษฐกิจแบบนี้แหละ
ใช่ เพราะว่า ก็ไปตามยุคตามสมัยเวลาเรา ได้เวลาพักผ่อน ก็อยากพักผ่อนเต็มทีแล้วล่ะ
โอเคประมาณนี้นะครับ FC นอนสบายเลย แองแมง นี่ก็นอน มาที่เถียงนาน้อยนะฮะที่ผมบอกว่าน่าจะมีเถียงนาที่นี่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือแกมีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็น เถียงนาที่เอาไว้เฝ้านานะฮะ เฝ้านาแล้วก็ต้นยูคาแล้วก็ต้นลำดวนก็จะอยู่โซนแรกติดกับถนน ลูกรังฝั่งนู้น ยาวไปใน FC ประมาณ300กว่าเมตรเป็นป่าต้นลำดวน โอเคก็มารีวิวเถียงนาพ่อนะ <laughs> โอ้ เถียงนาพ่อนี่ มี ต้น มีตะแคร่ยักษ์ด้วย ตะแคร่นะฮะ ห้องน้ำหนึ่งห้อง มีโอ่งนะฮะอ๋อมี สระน้ำด้วย FC สระน้ำมีครบเลย อ้าวแล้วเพิ่นเดินไปยังไงเนี่ย เดินไปยังไงเนาะ อ๋อเดินไปด้านข้างห้องน้ำ พ่อบอกว่าให้มาดูเห็ดนะฮะ เผื่อมีเห็ด ถามว่ามันมีไหมผมว่ามันต้องมีแหละเพราะว่า20 กว่าไร่เนี่ย แต่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน โอ้ โอ้ ท่านประธาน
ท่านประธานปู่
โอ้โห
น้ำเหลือจากโน่น มันก็ไหลลงนี่
เดี๋ยวนะพ่อ
ก็ไปลงโน่น
อีกแป๊บนึง พ่อว่าอะไรนะครับ
ไม่ <coughs> ตัวนี้น้ำไหลจากป่าชุมชนนะ ลงมาแปลงนี้
อ๋อ แปลงนี้
มาแปลงนี้จะ
พอเต็มแปลงนี้มันก็ล้นแล้วก็ไหลลงมาแปลงนี้
อ๋อ
ตัวหนึ่งก็ไหลไปโน่น ไปโน่น หลังจากนั้นถ้าเต็มตัวนี้ก็ลงไปแปลงนั้น
แปลงนี้ก็จะติดกับ
ก็ไปตรงนั้น
เหมือนน้ำมันก็ชุ่มอยู่ตลอดนะพ่อเนาะ
ที่ดังๆ
มันก็สุดนั่นน่ะ
สุดเลย
ป่าอ้อย
สุดตรงป่าอ้อย ป่าอ้อยนี่คือไม่ใช่ของเราเนาะ
ไม่ใช่ของเรา
โอเค
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว ประมาณนี้
ก็นี่แหละ
แล้วก็แปลงนั้นด้วยใช่ไหมพ่อ
แปลงนั้นอีก มีแปลงใต้อีก
แปลงนั้นแล้วก็แปลงนี้
แต่ดูยูคาแล้วก็ ไอ้คะน้านี่น้ำไม่รั่ว มีแต่มันเต็มก็ไป
คะน้านี่ใหญ่มาก FC คะน้านี่ใหญ่มาก
น้ำไม่ท่วมไม่ลด
ปลูกต้นยูคาทั้งหมดเลย FC เห็นไหมครับ อันนี้คือ
ก็เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้ประมาณหลายสิบปีแล้วเนี่ย ของเก่าปลูกเขาขายมาหลายรุ่นแล้ว
ขายมาหลายรุ่นแล้ว ขายไปเรื่อยๆเนาะ
แต่เราก็มาซื้อต่ออีกทีนึง
สระนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะ ไม่ลึก ลึก
สระตรงนี้
ประมาณ 3 เมตร
โอ้ นี่ FC พามาดู เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้นะ โอ้ นี่ เป็นแปลงใหญ่มาก โอ้โห
ว่าไงคะ
FC ดูนะ
ก็สบายสบาย
ไม่เหนื่อยเลย
ข้างล่างคือ 3 เมตร
ออกมาเดินเล่นมาชมที่นาก็
3 เมตร
ทุกวันไม่เหนื่อยเหรอ
สบาย
สบายเนาะ โอเค ถ้ามีความสุขก็ทำไปเนาะปู่เนาะ
ครับ
แค่นี้แหละ
ฝากช่องย่าหน่อย ทำเกษตร ปู่สำทำเกษตร ฝากกดติดตามด้วยครับผม